จะรอดไหม ถ้ามีไวรัสซอมบี้ระบาดที่โรงเรียน บอลเป็นคนชอบดูหนังซอมบี้มาก เขามักจะคุยเรื่องวิธีเอาตัวรอดจากซอมบี้กับ บี เอ็ม อยู่เสมอ
ถ้าเกิดมีซอมบี้ขึ้นมานะ ฉันต้องรอดแน่นอน
ฉันว่านายน่าจะดูหนังซอมบี้มากไปนะ
จนมีวันหนึ่งหนูติดเชื้อไวรัสจากห้องทดลองแห่งหนึ่งได้หลุดออกมา มันวิ่งไปตามท่อน้ำอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งมาโผล่ที่ท่อระบายน้ำในโรงเรียนของพวกเขา
วันนี้กินข้าวอะไรกันดีนะ
ทันใดนั้นพวกเขาเห็นคนวิ่งกระเจิงออกมาจากห้องสมุด
ซอมบี้ ในห้องสมุดมีซอมบี้
บอลไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปดู บี เอ็ม ห้ามเขาก็ไม่ฟัง
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย โรงเรียนเรามีซอมบี้ได้ไงวะ
ทันใดนั้นพวกเขาเหลือบไปเห็นอลิส
บี เอ็ม ช่วยฉันด้วย
บอลจำได้ว่าในหนังซอมบี้มักจะไวต่อเสียง
เดี๋ยวฉันจะทำเสียงดังวิ่งล่อพวกมัน แล้วนายไปช่วยอลิสนะ
ก็ได้ ถ้านายรอด เราไปเจอกันที่ห้องเรียนนะ
บอลได้เป็นตัวล่อวิ่งตะโกนจนซอมบี้ทั้งหมดตามเขาไป ทำให้ บี เอ็ม ช่วยอลิสออกมาได้ บี เอ็ม ไปหาไม้กวาดในห้องเก็บของ พวกเขาเอามาใช้ป้องกันตัวและวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ไปที่ห้องเรียน แต่ว่าพอไปถึงพวกเขาเจอบิ๊กนั่งอยู่ในห้อง
นายเป็นไงบ้าง ปลอดภัยดีใช่ไหม
อลิสเหลือบไปเห็นว่าบิ๊กมีรอยโดนซอมบี้กัดอยู่ที่หลังขา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ กดไลค์กดติดตามรอดูตอนต่อไปพรุ่งนี้ได้เลย